เฮ้ย อ้าว นี่ไงครับ เป็นพลังสายฟ้า แล้วก็ เราเกิดมาแล้วครับ Zynth นะครับเจ้าตัวนี้นะครับ คลาส Supernatural นะครับ เป็น สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ pjibgamer นะครับผม วันนี้เราก็จะมากล่าวถึงเรื่องในการปลดล็อกเมือง Wublin นะครับผม เมือง Wublin เป็นเมืองที่เอ่อเป็นอยู่ใน main ของประเภทนะครับ category นะครับ Wublin นะครับ มี monster อยู่ Supernatural นะครับ คลาส Supernatural อยู่ ยี่สิบ ตัวนะ นะครับ เอ่อพี่จิ๊บจะอธิบายคร่าวๆแล้วกันนะครับ ข้ามๆนะเพราะอธิบายไว้เยอะ เมืองเนี้ยในการที่จะจะปลุก monster เนี่ยมันต้องใช้การ wake up เอ่อ wake up ก็คือการปลุกนะครับ ปลุก Wublin เนี่ยต้อง sap พลังงานจากไข่มานะ เออ ซึ่งแต่ละไข่เนี่ยมันก็ต้องใช้พลังงานค่อนข้างจะเยอะนะครับ ในการที่เราจะสร้างนะครับไข่ออกมานะครับผม ซึ่งอันนี้เขาก็อธิบายเนาะว่าเราจะ purchase ยังไงนะครับ เราจะซื้อยังไงนะครับ เราก็จะต้องซื้อใช้เงินซื้อนะครับ ห้าพัน เหรียญนะ เพื่อจะวางเจ้าบล็อกนี่ครับ พอเราวางแล้วเราถึงจะมาใช้การปลุกนะครับ เอ่อกลยุทธ์ก็คือว่าเวลาที่เราสมมุติว่าถ้าเราวางไปแล้วเนี่ยแล้วเราปลดล็อกไม่ทันเนี่ยมันก็จะมีอยู่สองทางเนาะหนึ่งคือใช้เพชรนะครับ ใช้เพชรในการปลดปลดล็อกมันซึ่งบางทีใช้เยอะมากนะเป็นพันเลยนะ หรือวิธีที่สองก็คือเอ่อเขาจะให้จ่ายเงินนะครับเพื่อคงสภาพไว้ก่อนนะครับเหมือนจะดึงไว้ หรือว่าอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่พี่จิ๊บเข้าใจผิดเขาบอกว่าเขาก็จะให้คืนเงินมานะครับคือถ้าครบเวลาแล้วถ้าเรายังไม่ทำทำไม่ได้เขาก็จะคืนเงินมาตามเงินตามไอตัวจำนวนที่ไข่ที่เราใส่เข้าไปนะครับเขาก็จะได้เราก็จะได้เงินคืนมาอยู่นะอ่าเพราะฉะนั้นเราวางไปเนี่ยเราจะคุ้มไม่คุ้มก็คือเราเอาไข่ไปใส่แล้วก็ทำให้ได้ตามเวลานะครับแต่อย่างที่บอกนะครับพี่จิ๊บเคยทำตัวถ้าน้องน้องดูในคลิปเก่าๆพี่จิ๊บเคยทำตัวโหดๆมานะมันก็จะค่อนข้างจะทำยากนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในตัวเนี้ยเขาก็เลยเอ่อ manage นะครับเรื่องของการจัดการเวลานะครับและเป็นทิปนะครับในการที่เราควรจะวาง monster ตัวไหนเป็นตัวแรกก่อนนะครับจริงๆแล้วเจ้าบรัมนี่นะครับตัวแรกเลยนะที่เขาอยากจะให้วางนะครับเพราะว่ามันใช้ mean plants mean เอ่อ recommend เอ่อแนะนำโคนะครับธาตุเย็นเดี๋ยวให้ดูนะว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะ อ่ะ เจ้าตัวนี้เจ้าบรัมนะครับ เจ้าบรัมเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำยากนะ อยู่ที่เมือง Wublin นะครับ ใช้ เวลาให้เขาจะให้เวลาเราสองวันนะ ในการที่จะปลดล็อกมันนะครับ ไข่ที่ใช้ก็คือไข่ของ ฟล็อกนะครับ น่าจะจำหน้าตาได้มันตัวที่เหมือนกบนะครับ แล้วก็ ตัวฟูคอนนะครับ ฟูคอนก็หน้าตาเหมือนลูกออสตัวเล็กๆนะอ่ะ ไข่ของเจ้าฟล็อกกับฟูคอนนะครับอ่า แล้วก็ earning rating อ่าวิธีเจ้าพวกเนี้ยมันเป็นธาตุแบบซูเปอร์นะครับซูเปอร์นะมันไม่เหมือนใครนะครับ เจ้าพวกนี้ มันจะ multiple brum นะครับ มันจะได้นะครับหนึ่ง อาจจะเป็นเหรียญเหรียญ coin ก็ได้นะครับ หรือจะเป็น shard นะครับ เป็นไอ้นี่นะ เป็นแร่นะครับ treat บางทีก็จะได้เป็น อาหารนะครับ หรือบางทีก็จะได้เป็น diamond ด้วยนะ เออพี่จิ๊บก็เคยได้นะครับ คือได้เคยได้มาทุกอย่างแล้วแหละ มันจะสุ่มให้นะครับ บางทีมันจะสุ่มให้นั่นให้นี่มานะครับ ซึ่งอันนี้เราก็จะเอาไปสามารถเอาไปกับอัปเกรด monster เลยนะ แต่วันนี้ที่พี่จิ๊บ จะมาคุยนะครับ ไม่ใช่ตัวนี้นะ พี่จิ๊บ เอาเจ้านี่นะ ตัวตัวตัวนี้นะ ที่พี่จิ๊บจะปลดล็อกเป็นตัวแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามในคลิปนะ ชื่อเจ้าซินส์นะครับ อ่ะอยู่ที่เมือง Wublin เหมือนกันนะครับ เจ้านี่ เอ่อถามว่ายากไหม ไม่ยากครับ แต่ว่ามันใช้ monster อยู่ประมาณหก หกประเภทนะ แต่ใช้ เอ่อตัวละหนึ่ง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 หมดเลยนะครับ มีตั้งแต่ T-Rox นะครับ Congle นะครับ Octopus Pango Drumpler นะครับ แล้วก็เจ้าแมวนะ เออจริงๆก็ยากแหละ เพราะว่าถ้า monster ไม่ครบ ถ้าเทียบกับเจ้าเมื่อกี้นะครับ เจ้าเมื่อกี้แค่ใช้ monster เยอะไปหน่อยนะครับ แต่ว่า เอ้ยไม่ใช่ใช้ monster แค่สองตัว แต่ว่าใช้ไข่หกนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ เจ้าซิงส์นะ เสียงมันจะเป็นเหมือนกับคลื่นเสียงนะครับ โอเค นี่ ก็จะสุ่มให้ของเหมือนกันครับ มีทั้ง coin ทั้ง shard ทั้งอาหาร และก็ทั้ง diamond ด้วยนะครับ นี่นะครับ เราก็ไปหาเลยครับ นี่มีไข่ T-Rox นะครับแปดชั่วโมง จากเมือง Plant หรือเมืองแอร์ก็ได้นะ นี่เขาอธิบายไว้ให้เรานะ แล้วก็ฮองเกิลนะครับ นี่ Oasis ก็ได้แอร์ก็ได้โคก็ได้นะ Octopus นี่เยอะเลยนะครับ แล้วก็แป้งโกะ แล้วก็ตัว Jumbler แล้วก็ตัวแมวนะ โอเค นี่ครับ เดี๋ยวเราลองไปติดตามในคลิปเลยละกันนะครับ ว่าพี่จิ๊บจะสามารถทำสำเร็จไหมนะครับ ในการปลดล็อกเจ้าซิงส์นะครับผม ไปไปดูกันเลยครับ เรามาทำการปลดล็อกเจ้าตัวนี้กันนะครับ ที่เมือง ดับลินนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะ วิธีการนะครับ พยายามปลดล็อกเจ้าตัวนี้ก่อนนะ เพราะว่ามันใช้ เวลาสามวัน แต่มันใช้ อย่างละตัวเอง T-Rox นะครับ แมวนะครับ Dumpler แล้วก็แป้งกบ แล้วก็ Conker นะครับ ไม่ยากนะ เราใช้ ตัวที่สองเราจะใช้เป็น T-Rox กันนะครับ ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก เราไม่ต้องไปเอาตัวเยอะๆนะครับ เพราะว่าของเราไม่ได้เยอะขนาดนั้น เอาตัวนี้ก่อนนะครับ เราจะปลดล็อกตัวนี้ก่อน T-Rox T-Rox ถ้าจะผสมเราก็ใช้ตัว T-Rox ผสมสองตัวนะครับ ก็น่าจะได้ T-Rox เลยครับ ไม่น่าจะได้ตัวอื่นนะ รอไปครับแปดชั่วโมงนะ โอเค เราจะสะสมให้ครบนะครับ อ่า เอาละครับ แล้วก็ตัวที่สองนะ ตัวที่สองที่จะปลดล็อกเจ้าแมลงนะครับ ก็คือ ตัวแป้งโกะนะครับ แป้งโกะนะครับ นี่นะ ฟึบ Zap to Wublin นะครับ แป๊บ อ่า วบแวบเราได้สองตัวแล้วนะ ไปดูหน่อยฮะ Wublin เจ้าแมลงยุงนะครับ เจ้าแมลงยุงตัวนี้นะ ปุ๊บ เหลือเวลาสองวันและ เรา zap T-Rox กับแป้งโกะมาแล้ว เหลือ Dumpster นะครับ T-Rox เออ Octopus นะครับ แมวนี่ตัวพวกนี้อยู่เมืองแรกหมดเลยนะ เมืองอื่นก็ได้นะ T-Rox Conger นะครับ Conger นะครับ Conger ก็จะเป็นตัวที่อยู่ที่เมืองไฟนะครับ เมืองไฟนะ ไอตัวที่นั่งตีกระป๋องกระแป๋งนะครับ เดี๋ยวพี่จิ๊บวาร์ปไปดูก็ได้ จะให้ดูนะครับ ว่ามันคือตัว Conger ตัวไหนนะ นี่นะครับ ตัวที่นั่งตีกระป๋องนะครับ ตัวเมืองนี้บอกว่าเนี่ย Fire Oasis น่าจะใช่เมืองนี้ ตัวนี้นะ นี่ Conger นะครับ นี่เป็น Rare Conger นะ หน้าตามันจะแบบเท่หน่อยนะครับ <laughs> อ่า แล้วเราก็ ปลดล็อก เอ่อ อัปเกรดเมืองมาแล้วนะครับ อันนี้อัปเกรดมาล้านกว่านะ โอ้ นี่อัปเกรดอีกรอบนึงคือสี่ล้านห้านะครับ ไม่ไหวนะครับ ตังค์ไม่มีนะ เราสามารถเอา Conger ลงมาได้นะครับ นี่ฮะ Conger ตัวที่สองนะครับ place ลงไปครับ แป๊บ นี่ฮะ หน้าตามันจะผิดเพี้ยนกันนิดนึงนะ โอเค นี่ฮะ นี่เขารักกันแล้วนะ เฮ้ย มีกบมาด้วยวะ <laughs> เนี่ยครับ ตัวนี้จะเป็นตัวของ Rare Conger นี่ครับ เป็น Rare นะ แล้วเจ้าตัวนี้ก็คือ Conger แบบธรรมดาที่กำลัง ซอยกลองอยู่นะเนี่ย ปับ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 อยู่เนี่ยเนี่ย <laughs> นี่นะ อัตราการหาเงินก็ไม่เท่ากันนะครับ นี่นะ โอเค พี่จิ๊บก็จะ ใช้ Conger สองตัวนะครับ breed breed กันนะ โอเค น้องมา breed กันนะครับ ครับ Conger ตัวที่หนึ่ง Conger ตัวที่สอง breed กัน ใช้เวลา สิบสอง ชั่วโมงครับ ก็น่าจะได้ตัว Conger นะครับ รอไปครับ อ่ะ แล้ว ตอนนี้เราได้ เราได้มาสองแล้วเนาะ ที่ Wublin Islands นะครับ ตัวพวกนี้ก็น่าจะยากแล้วครับ มันน่าจะหายแล้วครับ เพราะว่าดูครับ Tweedle สี่ Potberry สี่ Noggin โอ้โห ดูครับ Toe Jammer แปด อะไรเงี้ย ไม่ไหวนะ เจ้าตัวพวกนี้ โหดเกินไปนะครับ ดูสิครับ ใน Inventories นะครับ เจ้าตัวนี้ เจ้าตัวนี้ก็ไม่ยากนะ แต่ว่ามัน ตัวนี้ปอมปอม Rift เราเคยยังไม่ได้เลย Reading เราเคยได้แล้วนะครับ มันก็ยังพอได้อยู่นะ พยายามหา monster นี่ครับ ตัวนี้นะครับ Frog สอง Wucon สอง หก นะครับ อันนี้ก็ง่ายอยู่นะ เดี๋ยวเรามาทำตัวนี้ต่อนะครับ จากตัวนี้แล้วมาทำตัวนี้นะ ลองดูแบบเนี้ย แบบเนี้ย monster แบบเนี้ย ยากอยู่นะ สิบสอง pummel นะครับ เยอะอยู่นะ เจ้าตัวนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะ หนึ่ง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  แต่มันเรายังไม่เคยเจอนะครับ บางตัวนะ Shell Beach พวกเนี้ย เมืองนี้ก็แอบยากนิดนึง แต่ว่าเราจะปลดตัวนี้ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยว รอแป๊บนึงฮะ เหลืออีกแค่ หนึ่งสอง T-Rox หนึ่ง Dumpler หนึ่ง Conker Conker เราทำแล้วนะ แล้วก็ Mouse นะครับ นี่เมืองแรก เมืองที่หนึ่ง เมืองที่หนึ่ง เมืองที่หนึ่งนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันอีกทีนะครับ แป๊บ กลับไปที่เมืองที่หนึ่งกันวะ ตอนนี้อยู่ที่เมืองที่หนึ่งหมดเลยนะ monster นะครับ เอ่อ อุ้ย เจ้า เจ้า Dumpster นะครับ ซึ่งเราย้ายไปที่เมืองอื่นหมดแล้วนะ เมืองนี้แทบไม่มีที่ซ้ำแล้วนะ Dumpster แล้วก็มี เอ่อ T-Rox นะฮะ นะครับ ซึ่งแล้วก็เจ้าแมวตัวนี้นะ เออ นะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ทำยากนะ เพราะเรามีแมวสองตัวนะเนี่ย นี่น่าจะเป็น rare mouse นะครับ นี่นะครับ rare mouse ผสมกับแมวธรรมดาก็จะได้นะครับ โอเค ประมาณนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะรีบทำนะครับ จะปลดล็อกตัวของเจ้าหนอนยุงที่ Wublin นะครับผม โอเค เอาละครับ เราก็กลับมา Wublin อีกแล้วนะครับผม เอ่อ ครั้งนี้นะครับพี่จิ๊บได้ปลดล็อกตัวนี้นะ เหลือเวลาอีกประมาณสองวันนะครับ แต่ว่ามันใกล้เต็มแล้วนะ เอ่อ เมืองม้า ไอตัวเจ้าแมวนะครับ แมวแลบลิ้นยาวๆนะ ตัวของเมืองแรกนะครับ T-Rox ก็เมืองของเมืองแรกนะครับ Octopus ก็เมืองแรกนะ Dumpster พี่จิ๊บก็สร้างไว้เมืองแรกนะ แล้วก็แป้งโกะ แป้งโกะก็ได้แล้วนะ ที่เป็นเหมือนเพนกวินนะครับ แล้วก็คองเกิล คองเกิลจะอยู่เมืองตีกองนะครับ เมืองไฟนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่เมืองแรกนะ Dumpster นะ พี่จิ๊บสร้างไว้นะ ใกล้สำเร็จแล้วนะ ดูซิว่าจะปลดล็อกเจ้ามือเจ้าตัวนี้ได้หรือเปล่าครับ เจ้ายุงนะครับ เจ้ายุงมันหลับอยู่นะ เอาละครับ กลับไปที่เมืองแรกนะ แป๊บแป๊บ เก็บของนะครับ สองแสนสองมาเลยนะฮะ เก็บอาหารด้วยนะ โอเค นี่นะครับ นี่ dumpster นะ เราสร้างไว้แล้วนะครับ เรา zap ไปที่เมือง นี่ครับ Wublin เลยนะ zap to เจ้าตัวนี้มันชื่อว่า เทสลานะครับ ชื่อเหมือน รถเลยวะ <laughs> ยี่ห้อรถเลยนะครับ เทสลานะครับ โอเค ตอนนี้ ตอนนี้นะครับ เรากลับไปดูที่ Wublin อีกทีนะ Wublin Island นะครับ อ่า มาดู ใกล้จะปลดล็อกสำเร็จแล้วนะ ดูสิ ดูสิ ดูที่ inventory นะครับ หรือว่าคลังคลังของเจ้านี้นะ นี่นะครับ Octopus T-Rox Mile Dumpster นะครับ แล้วก็แป้งแป้งโกะ แป้งโกะนะครับ และตัวสุดท้าย Congo นะครับ เอาละ ตัวสุดท้ายจะอยู่ที่เมืองไหนนะครับ อยู่ที่เมืองนี้นะ เออย้อนไปทางนี้ดีกว่า อยู่ที่เมือง Fire Oasis นะครับ มา มา จะได้ไหม จะได้ไหมตัวคองโก้ อ่า นี่ฮะ คองโก้นะครับ แล้วพี่ชิปก็จะ zap ไปนะ อ่า พี่ชิปจะ zap ไปนะครับ ที่ Wublin นะ Zap ไป to Wublin เลยครับ อ่า พี่ชิปจะปลดล็อกเจ้าตัวนี้ได้สำเร็จนะ โอเค เขาบอกว่า your Wublin is ready to wake up นะครับ Would you like to go to Wublin Island ว่าโอเคไปเลยครับ เราจะปลุกเจ้านี้ให้ตื่นขึ้นมาแล้วนะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นครับ น้องๆ ดูกันนะฮะ จับตาเนาะดูนะครับ จับตาดูนะครับ เจ้าตัวแมลงวันแมลงหวี่ตัวนี้นะ เราจะปลุกเขานะครับ สาม สอง หนึ่ง ปลุกตื่นเดี๋ยวนี้นะ เจ้าแมลงหวี่ wake up เฮ้ย อ้าว นี่ครับ เป็นพลังสายฟ้า แล้วก็ เราเกิดมาแล้วครับ Zynth นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ class Supernatural นะครับ เป็น Element เป็นธาตุสายฟ้านะ เฮ้ย มาแล้วครับ ตัวแรกของ Wublin นะ โอ้โห ดูสิ มาแล้วครับน้องๆ ตัวแรก อือหือที่ใฝ่ฝันไว้แล้วฮะ นี่ฮะ โอ้โห พี่จิ๊บบอกแล้วนะครับ Wublin เออ เจ้าพวกนี้คงไม่ทันแล้วฮะ มันห่างไกลมากเลยครับ ใช้ตั้งสิบสองนะ ตัวนี้พี่จิ๊บน่าจะปลดไม่ทันแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ทันแล้วนะเหลืออีกสองวัน monster บางตัวเรายังไม่เคยเจอนะครับ Shellbeat พวกเนี้ย เอ่อ Chorister พวกเนี้ยยังไม่เคยเจอเลยฮะ เจ้านี่ก็ เจ้านี่ก็ขอดูหน่อย อ๋อ ตัวนี้เกือบได้นะครับ แต่ Rift นี่ไม่แน่ใจนะ Reading เคยเจอ ปอมปอมเคยเจอ เจ้าตัวนี้ยังไม่เคยเจอครับ แล้วก็เจ้าหน้ากบนะ เจ้าหน้ากบก็ปลดล็อกง่ายนะครับ โอเค ใช้ ฟล็อก ฟล็อก สองตัวนะครับ แล้วก็ฟูคอน อ่ะ ตัวต่อไปเราจะปลด ทีละสองตัวเลยนะครับ พี่จิ๊บจะปลดตัวนี้นะ เอ่อ เจ้าซิปเปอร์นะครับ แต่พี่จิ๊บต้องมีฟูคอนนะ ฟูคอนกับฟล็อกนะครับ ฟล็อกไม่น่ายากนะ ฟล็อกมีที่เมืองแรกนะครับ แต่ฟูคอนหกตัวเนี่ย ต้องซื้อนะครับ ต้องใช้เพชรสามสิบนะ โอเค แล้วก็ จะลองหา monster ที่แบบ ปลดง่ายๆดูนะครับ เอ่อ ไม่รู้ว่าตัวไหนนะ น่าจะตัวเล็กๆนะครับ ลองดูตัวเล็กๆดูนะ เจ้าตัวพวกนี้ยากยากยาก ยาก ตัวนี้ง่ายนะ ตัวนี้ก็ง่าย ลองดูเจ้าตัว หนอนนี่ดูนะครับ คือจริงๆอ่ะ ถ้าซื้อวางแล้วเรายังไม่ได้ไปเปิดไปปลดล็อกมัน มันก็ไม่เป็นไรฮะ ซื้อมาก่อนก็ได้ครับ นี่นะ พี่จิ๊บไล่ซื้อเลยนะครับ อุ้ย พี่จิ๊บจะไล่ซื้อ monster ของเมืองนี้ให้หมดเลยนะครับ แต่เราจะค่อยๆปลดล็อกนะ เราจะไม่ปลดล็อก ถ้าปลดล็อกมันก็จะเริ่มนับเวลานะครับ โอ้โห แล้วดูตัวแต่ละตัวครับ เออ เอาสักสองตัวก่อนแล้วกันครับ ดูซิว่า มันยากหรือเปล่า ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ คลิปของวับแลนนะครับ วับลินนะครับ สำหรับ เจ้าตัวที่ชื่อว่า Zynth นะครับผม โอ้ ใช้ได้อยู่นะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ พี่จิ๊บจะมา ปลดล็อกครับสองตัวเลยดีไหมนะครับ จะเป็นเจ้าตัวนี้นะ เจ้าตัวนี้นะครับ เพราะมันง่ายนะ ฟล็อกกับฟู ฟูคอนนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะ นี่นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ ตัว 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 ตัวนี้ ตัวนี้น่าจะง่ายอยู่นะครับ monster รู้จักอยู่นะครับ แล้วก็เจ้าดี ดี ดิช ดิช อะไรเนี่ยครับ โอเค คลิปนี้ก็ต้องขอจากลากันไปก่อนครับ เราสามารถปลด ล็อก monster ตัวแรกของเมือง เอ่อ Wublin ได้แล้วนะ เดี๋ยวจะลองหา monster ที่มันปลดได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ลองมาดูว่า เออ เราจะสามารถ ปลดได้อีกไหมนะครับ วางไว้ก่อน ตัวนี้ปลดง่ายไหมเนี่ย ตัวนี้เหมือนตัว C sharp เลยวะ อ่า เจ้าเชลบีดนะครับ เชลบีดนะ ต้องการมากในตลาด โอเคครับ ต้อง ขอจากลากันไปก่อนนะครับ คลิปนี้กับบ๊อบลินนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ